สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาต่อ EP ที่ 9 กันจะเป็นยังไงไปดูกันเลย ก่อนจะไปดูอย่าลืมช่วยกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับ เปิดมาในวันที่ 37 และนี่ครับ ผมได้เปลี่ยนพื้นดินให้กลายเป็นพื้นหิมะแล้วนะครับ มันจะได้สมกับที่เป็นคอกหมีขาวหน่อย โอเคครับ มันมืดพอดีนะครับ ผมก็เลยต้องนอนก่อนนะครับ ตื่นมาในวันที่ 39 วันนี้ผมคิดว่าผมจะมาทำฟาร์มฟักทองแล้วก็แตงโมนะครับ ผมก็เลยได้เคลียร์พื้นที่ตรงนี้ไปนะครับ โอเคครับ มาถึงจุดนี้แล้วคือบางคนอาจจะกำลังคุ้นๆนะครับ ว่าผมกำลังทำเหมือนช่องบางคน ใช่ครับ คุณคิดถูกแล้วครับ เพราะตอนนี้ผมกำลังทำคอนเทนต์สร้างตามคนดัง แล้วเรามาดูกันนะครับ ว่าผมจะสร้างเหมือนแค่ไหนกันเชียว อีกอย่างคือตอนนี้ผมไม่สามารถลงม็อดสัตว์ได้ ตรงนี้ผมก็เลยจะขอข้ามไปละกันนะครับ โอเคครับ หลังจากนั้นผมก็จะมาปลูกเมล็ดฟักทองแล้วก็แตงโมให้เสร็จ แล้วก็เราก็จะมาตกแต่งพื้นที่ฟาร์มตรงนี้ให้ดูสวยยิ่งขึ้นโดยการปอกเปลือกไม้นะครับ โอเคครับ หลังจากที่ผมปอกเปลือกไม้เสร็จแล้วนะครับ ผมก็จะไปเอาวันมิลนะครับ มาปลูกให้ต้นมันยิ่งโตเร่งโตยิ่งขึ้นนะครับ มันจะได้เกิดผลผลิตเร็วๆให้กับเรานะครับ โอเคครับ ฟาร์มฟักทองของผมก็เสร็จไปเป็นที่เรียบร้อย วันนี้ผมคิดว่าผมกะจะทำคอกให้ลามะนะครับ ก่อนหน้านี้ผมก็ได้เคลียร์คอกหมูไปก่อนนะครับ เพราะผมจะเอาตรงนี้มาทำเป็นพื้นที่ให้คอกลามะนะครับ เพราะมันมาจากไหนก็ไม่รู้นะครับ แล้วมันอยู่รกมากเลยครับ และนี่ครับผมก็จะทำเป็นภูเขาอย่างนี้นะครับ เอาเป็นคอกชั่วคราวไปก่อนนะครับ เพราะผมไม่รู้จะตกแต่งยังไงและจริงๆ แล้วผมจากนั้นก็จะเอาเลนเทิร์นนะครับ มาติดเพื่อเพิ่มแสงสว่างรอบๆนะครับ เพื่อมันจะได้ไม่มืดนะครับ โอเคครับ และนี่ครับคือคอกลามะของผม มันสวยใช่ไหมล่ะ โอเคครับ จากนั้นนะครับเราก็จะเอาลามะนะครับ เอามาให้อยู่ในคอกใหม่นะครับ ตอนนี้เจ้าก็จะไม่ต้องมาเดินเร่ร่อนอยู่อีกแล้วนะครับ ผมก็เลยลากลามะให้เข้ามาในคอกให้เร็วที่สุดนะครับ เพราะต่อไปผมมีภารกิจที่จะทำอะไรก็ไม่รู้นะครับ มากมายเหลือเกิน แล้วเราก็ปิดรั้วให้มันอยู่ในนั้นเลยครับ โอเคครับ หลังจากที่ผมทำคอกเสร็จนะครับ ผมก็กะจะมาทำคอกเลี้ยงปลานะครับ เพราะผมตั้งแต่ผมทำบ่อน้ำขึ้นมา มันก็มีปลาเกิดเยอะมากเลยครับ และผมก็ไม่รู้จะเอามาเลี้ยงไหน ผมเลยทำบ่อชั่วคราวตรงนี้ไว้ก่อนนะครับ และนี่ครับก็กลายเป็นบ่อชั่วคราวไปก่อนนะเจ้าปลา โอเคครับสำหรับ EP นี้ผมก็ขอลาไปเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าใครชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ บ๊ายบาย แล้วเจอกันใหม่ EP ต่อ